ธมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโน สาวกสังโฆ โสสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโน สาวกสังโฆ โสสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โสสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโน สาวกสังโฆ โสสาวก ยะทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสาภะคะวะโต วะกะสังโฆ นั่นแหละโสสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควร เขาจัดไว้ต้อนรับทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญา Lokassāti. เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ Handa mayaṃ